สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาชมไม้ใบสวยที่มีเสน่ห์และมีความโดดเด่นด้วยลวดลายที่แผ่นหน้านะคะ แล้วก็แผ่นหลังแปลก ค่ะแปลกตานะคะ แล้วเวลามองไกลๆจะเหมือนใบไม้ที่เป็นพลาสติกนะคะ ก็มีเสน่ห์นะคะ ชื่อว่าคล้าแววมยุราเป็นพันธุ์ไม้ที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ มีถิ่นกำเนิดแถบบราซิลนะคะ ก็เป็นไม้ประดับที่มีเสน่ห์พอสมควรนะคะ ที่สำคัญคือแดดเนี่ยจะชอบลักษณะแดดรำไรแต่น้ำชอบน้ำมากนะ เหมือนกับกระถางอ่ะพื้นเขาอ่ะต้องเปียกตลอดเวลานะคะ ก็ฟอร์มของเราก็สวยสดงดงามนะคะ ฟอร์มกอจะเป็นเงี้ย ก้านจะเป็นสีนี้นะคะ สีแดงอมเลือดหมูนะคะ ถ้าเราใส่กระถางขนาดไหนเขาก็จะล้นเต็มกระถางขนาดนั้นนะคะ อันนี้ฟอร์มกอสวยงามค่ะ นี่ก็หลังใบจะเป็นอย่างนี้นะคะ พื้นเขียวแล้วเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ส่วนหน้าใบก็จะเป็น พื้นเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีเป็น ตรงเนี้ยจะเป็นเขียวเข้ม นะคะ ก็มีความเก๋ไก๋ที่สำคัญเป็นไม้ดูดสารพิษด้วยนะมาพร้อมกับความมีคุณค่านะคะ ก็ตกแต่งบ้านตกแต่งสวนนะคะ แล้วก็ใบออกเรียงเวียนเรียงสลับนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ แตกกอขยายพันธุ์ในการแยกหน่อแยกเนี่ยอย่างเงี้ยเต็มเลยนะแยกแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ ก็ฟอร์มกอของเราก็ใหญ่แล้วนะคะ สวยงามค่ะเนี่ย เต็มล้นกระถางเลยค่ะ ค่ะ ไม่ตายแล้วค่ะ ใครสนใจก็แจ้งมานะคะ คล้าแววมยุรามาพร้อมกับความที่มีประโยชน์นะคะ ดูดสารพิษ มีคุณค่านะคะ ใบมีเสน่ห์เก๋ค่ะ เก๋ไก่มากค่ะ ดูได้นะคะ อันนี้หน้าใบนะคะ อันนี้หลังใบเห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ หลังใบมีเสน่ห์ทั้งแผ่นหน้าและแผ่นหลังนะคะค่ะ ก็ชอบแดดรำไรนะคะ ไม่ชอบแสงแดดจัดดินต้องชื้นตลอดเวลานะคะ ชอบน้ำมากอยู่นะคะ แล้วเวลาเขาออกเขาเนี่ยเขาจะออกล้ำขึ้นอย่างเงี้ยเป็นชั้นๆๆขึ้นอย่างเงี้ย สวยงามมากค่ะเนี่ย สวยค่ะเนี่ย ตั้งแต่ข้างล่างนะคะค่ะ ใบจะแก่ยากนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงมาก ก็อันที่บ้านมีอยู่ความสูงก็เป็นเมตรนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ ฟอร์มกอสวยค่ะ ออกเป็นชั้นๆๆอย่างเงี้ยค่ะ สูงบ้างเตี้ยบ้างแล้วแต่ของเขา แต่ถ้าเราใส่กระถางแบบไหนเขาก็จะล้นกระถางแบบนั้นนะคะ ใครสนใจฟอร์มกอสวยๆของเราแบบนี้ก็แจ้งมานะคะค่ะ ก็เหลืออีกไม่เยอะแล้วค่ะ ค่ะ ติดต่อมาได้นะคะ นี่ข้างหน้าอันนี้ข้างหลังนะคะ เห็นไหมคะ แผ่นหน้าแผ่นหลังสวยงามค่ะ คล้าเป็นอยู่ในตระกูลคล้านะคะ เป็นต้นไม้ที่นำเข้าจากประเทศบราซิลนะคะ แถบอเมริกาก็มีค่ะ เป็นไม้ที่มองดูแล้วมีเสน่ห์มาก มีความเก๋ทั้งแผ่นหน้าและแผ่นหลังนะคะ มองยังไงก็สวยค่ะ ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นไม้ที่ดูดสารพิษด้วยนะคะ สวยงามค่ะ ตายยากนะคะ ค่อนข้าง แล้วก็มีเง่าอยู่ใต้ดินเขาจะไหลของเขาไปเรื่อยๆ แตกกอไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ใครสนใจก็ ติดต่อมานะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ